สวัสดีค่ะเพื่อนๆพามาเก็บถั่วพู นี่ค่ะตอนนี้กางก็ รื้อมะเขือเทศออกแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังมีลูกติดๆอยู่แต่ว่าต้นมันเนี่ยรื้อออกแล้วเพราะว่าตรงนั้นก็คือไม่อยาก ตรงนั้นมันมีถั่วพูเลื้อยมาก็เลยดึงไอ้ กิ่งเขาเรียกอะไรค้างไผ่เนี่ยออกไม่ได้เนาะ นี่ก็เลยอันนี้ เอาแตงมาปลูก ลองดูนะคะเพราะว่าเพาะเม็ดไปแล้วก็ลองปลูกดูว่าจะทันหน้าหนาวไหมนะคะลองดูค่ะ นี่เนาะเป็นแตงพันธุ์ไทย ก็อันนี้ก็พามาเก็บถั่วพูเก็บได้สักเยอะแล้วล่ะค่ะ เพิ่งเริ่มอยากทำวิดีโอนะคะก็ อยากพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วพูกันเลยนะคะอันนี้คือการเก็บขายนะคะ เก็บขายก็ ตอนนี้ก็ ขายไปมันมีไม่เยอะค่ะแต่ว่าเรากินไม่ทันไงมันเยอะเกิน ก็อันนี้ค่ะ เก็บได้ประมาณ10 กว่าฝักแล้วล่ะ ดีนี่ อันนี้เก็บได้ยัง อันนี้ยังเล็กอยู่นะ แต่ว่ามันพอมันโตมันก็แก่ มันแก่ไม่พอไม่เท่าไม่พร้อมกันน่ะ แต่ว่าดกอยู่นะคะอันนี้แก่ไปค่ะแก่ไปนี่อันนี้เอาไว้เม็ดแล้วกันเนาะ ว่ามันแก่แข็งแบบนี้กินไม่ได้ละ ดกอยู่นะเพื่อนดกอยู่อันนี้ก็ ปลูกแบบอันนี้ปลูกเนี่ยอันนี้ เริ่มออกดอกละมาเรื่องถั่วนะ <laughs> พอดีหันไปเห็นมันเยอะก็เลย โชว์ให้ดูอันนี้เริ่มออกดอกรอบสองและถั่วฝักยาวพันธุ์ไทย แล้วก็อันนี้ถั่วพันยาวฝักยาวญี่ปุ่นนะคะ นู่นอันนู้นพันธุ์ไทยนะ ก็นี่ถั่วพูกลับมาที่ถั่วพู ถั่วพูก็เริ่มออกดอกเพียบเลยนะคะเห็นไหม นี่ดอกเพียบเลยฝนตก นะคะกินไม่หวัดไม่ไหวนะคะดกดก ถั่วพูดกมากนะคะ มีดอกเพียบเลย เดี๋ยวไปเดิน ฝั่งนู้นบ้างนะคะเพราะว่า มันอาจจะแอบอยู่ฝั่งนู้น อยู่ตรงนี้ยุงเยอะๆเดี๋ยวเราวางตะกร้าไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ต้นเมียวงาของ ป้าข้างบ้านนะ โผล่มานะคะ นี่เรามาดูด้านหลังกันเลย ผักบุ้งตรงนี้นะเดี๋ยวการถอนไปปลูกที่อื่นนะเพราะว่า ปลูกผิดที่เนาะ เดี๋ยวเราเดินเหยียบอะ ตรงนี้มันไม่ค่อยได้รับแสงไม่ค่อยได้รับน้ำด้วยแล้วมันจะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ปีนี้การปลูกผักบุ้งไม่ค่อยงามนะไม่รู้เป็นไร นะ อันนี้ได้ยัง อันนี้ได้ยังอันนี้ได้ยัง โอ้โห เสียงแบบว่า เสียงเขาล้างรถกันเพื่อน ช่วงนี้ก็วันหยุดโอบงเนาะวันไหว้บรรพบุรุษ คนนี้ไม่เคยเห็นนะ มาจากในเมืองหรือเปล่าวะ นี่ <laughs> กลัว โอ้ นี่อยู่ข้างล่างนะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วเก็บเลย เพราะถ้ารอก็ไม่ทัน เก็บไปขายอ่อนบ้างแก่บ้างผสมกันเนาะ เพราะว่าพอดีมันก็คงแบบว่า หายากอะ อันนี้แก่แล้ว โอ้ยเจอแก่2อันแล้วเนี่ย อันนี้แก่เอาไว้เม็ดแล้วกัน ไว้ปลูกปีหน้าเนาะ ปีหน้า นี่ อันนี้การปลูก1 2ประมาณ5ต้นเองค่ะ5ต้นก็พอกินแล้วเนาะ โอ้โห หน้าบวม โชว์หน้าบ้างนะคะ โอ้ยยุงกัด <laughs> มีที่ตั้งพอดีนะ คันมาก เพราะว่าสเปรย์อยู่ในรถ มันสวนแค่นี้เอง แต่ว่ามันก็มียุงอยู่ นี่ หมดหรือยัง ถั่วนี่กังก็เอาเม็ดไอ้นั่นไปเนาะ เอาไป เขาเรียกอะไรอ่ะ โอ้ ข้างล่างนี่เพียบเลย เห็นปะ แต่วันนี้ต้องไปล้างก่อน ต้องเช็ดดินออก นี่ถั่วพูสวยๆของเราเลย นี่ ได้ละ มีลูกค้าเขา บอกว่าเป็นคนชอบกินถั่วพูมากนะ จองก็เลยได้ลูกค้าไป ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายหรอก เอาโพสต์เล่นๆค่ะ บรรยากาศแบบนี้ก็ร่มรื่นดีเนาะ เขียวๆนะยืนตากแดดแต่ว่าก็รู้สึกแบบว่า รู้สึกไม่ร้อนอ่ะ <laughs> หนึ่ง เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 โอ้ย19 อันพอดี อีกอันนึง อีกอันนึงก็จะแบบว่าครบ เพราะว่าขายแพ็คหนึ่ง20แต่นี่มันแก่ไป ก็น่าจะได้แล้วเนาะเพื่อน เอาไปเถอะให้มันครบ20อันนี้ก็แก่ไป มันหมดแล้วไงมันหมดแล้ว นี่พอได้อยู่เดี๋ยวเก็บไป20เดี๋ยวดูฝักอื่นก่อน อ่ะเก็บไปเนี่ยค่ะฝักสุดท้าย ครบ20พอดี อันนี้มันก็อ่อนไปเนาะ อันนี้มันเป็นไง อันนี้โอเคไหม อันนี้ก็โอเคอ่ะ เนี่ยก็โอเคอยู่นะหักไปอีก เพราะว่าถ้าไว้นานเกินกว่านี้มันก็จะแก่เกิน โอเคค่ะเพื่อนตรงนี้มีเพียบแต่ยังเล็ก น่าจะเป็นชุดต่อไปแหละนะคะนี่ก็ นั่งตรงนี้ก็เย็นสบายดีนะคะ แต่ว่ามันมียุงมากัดเห็นไหม คือเป็นคนแบบเนาะ โอเคค่ะเพื่อน บ๊ายบายแล้วค่ะ ได้20แล้วเนาะ บางก็ใส่กล่องเตรียมส่งนะคะเตรียมขายนะคะถ้าขายได้ก็ โอเคค่ะ